สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ เราก็ถึง จังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะครับ ทีม บรรดาเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรีก็ได้เดินทางมาถึงนะครับตอนเวลาเช้า6 โมงเช้านะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็ กำลัง หานกระเป๋าสัมภาระต่างๆนะครับลงมาจากรถตู้นะครับผม เพื่อเข้าที่พักนะครับผม นะครับ เราใช้เวลาเดินทางนะครับออกจากที่สู่สังฆมณฑลจันทบุรี ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับก็มาถึงตอนเช้า6 โมงเช้านะครับ ที่ โรงเรียนมหาไทยศึกษานะครับผม อำเภอบ้านน้อยสามเหลี่ยมนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนเช้าของวันนี้นะครับสดใส นี่ก็บรรยากาศสดๆเลยนะครับ หลับกัน รถตู้อร่อยเลยนะครับโอ้สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม โอ้ย ก็เตรียมตัวเข้าที่พักครับพักผ่อนสวัสดีพี่ยุ้ยนะครับผมพี่ยุ้ยครับต้อนรับอย่างดีเลยครับผม ต้องขอขอบคุณคนขับรถตู้ของเรานะครับพี่ฟิวนะครับ พาพวกเรามาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ นี่ก็น้องๆเยาวชนเรานะครับผมนี่หน้าสดๆเลยนะครับ ลงมาสดๆเลยนะ นี่น้องโอ๊คนะครับผมน้องยามิงนะครับเป็นยังไงบ้างครับน้อง หลับสบายไหมครับ คอจะหักเลยนะโอ้ดีมากเลย นี่ เดยูวนิสนะครับ นี่น้องๆเด็กน้องแปดริ้วนะครับผมนี่ เป็นสัมภาระของเรานะครับผม สำหรับเยาวชน ที่มาร่วมมาค่ายเยาวชนระดับชาติครั้งนี้ก็จะ พักที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับผม นี่นะครับ สวัสดีนะครับพี่เป็นๆนะครับที่รับชมแต่เช้านะครับผมอันนี้มาเป็นมัสจรนะครับถ่ายทอดสดนะครับผมแทนคุณพ่อนุปันทัศมาลีนะครับ โอเคครับพี่น้องครับต่อไปก็ ตอนนี้ก็เยาวชนก็จะเข้าที่พักนะครับผมแล้วก็รอรับประทานอาหารเช้านะครับผม ก็ภาวนาให้กับพวกเรานะครับเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรีทั้งหมด5แขวงนะครับ16ชีวิตนะครับผมรวมคุณพ่อ รวมพี่พนักงานแล้วก็มีทั้งหมด23 22 คนนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบการไลฟ์สด ในช่วงเช้านะครับสวัสดีคุณ แอกเนสนะครับผมน้องขวัญนะครับผมจากสตรีนะครับ ก็ดูแลสดแต่เช้านะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณพ่อครับผมคุณพ่อบอกโอเคนะครับ นี่แฟนคลับ เพจของเรานะครับน้องขวัญนั่นเอง โอ้ยเร็วมากเลยนะครับผม ก็มีอาเยาวชนนะครับผมอุดรธานีก็มาต้อนรับเราอย่างดีนะครับ โอ้ ตอนนี้เรียวๆมากเลยครับ โอเคตอนนี้พี่ๆก็พาเขา ขอสวัสดีทุกชมที่กำลังรับชมตอนเช้านะผม ก็ ฝากคำนากกับบรรดาเยาวชนสังคมจันทบุรีด้วยนะครับสวัสดีครับ